เอาละครับพวกผมนะครับ KoonChayFiw อีกแล้ว วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pixelmon เหมือนเดิม แย่ สามทีพอ อ่ะ อ่ะ เราได้ทำการ edit ไอตัวนี้เรียบร้อย นี่ Rare Candy หนึ่งหนึ่งเม็ดแลกได้หนึ่งอัน แต่เป็นบวกร้อยนะ อ่ะ เรามีอยู่สิบเอ็ดอัน เดี๋ยวค่อยแลกแล้วกัน จึ๊บ ปลาไข่ก่อน จะได้ไก่ไหมจึ๊บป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 ึ๊บไม่มีเลย โอ้ โอ้โอ้ ทำไมมันอะไรขนาดนี้วะ รู้สึก Lucky Block ยังไม่ไม่น่าได้อะไรละ ถ้าปลาไข่หกลูกแล้วไม่ได้อะไรเลยเนี่ย โกโซนอยู่ไหนเนาะ มีอีกไหมเนาะ นี่ขายได้นี่หว่าทำไมไม่ขายวะ ตรงนี้เก็บไว้ก่อน อืม อืม ยังเหลือสามสอง เออ มา สักหน่อย สักหน่อย หนึ่งลูก สองลูก สองลูกพอ อันนี้ไปขาย เอาไปขาย ได้ตำนานไหมเอ่ย สองลูกนี้ อืม สุดท้ายเราก็ยังไม่เจอไอ้นั่น Move Tutor ที่มีท่า Dragon Ascent จะได้เรียนให้เลโคซ่า มา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ หา Move Tutor สักหน่อยแล้วกัน นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ นู่นล่ะ นู่นไม่น่าใช่ แต่อันนั้นมีโอกาส มีโอกาสอยู่ สามสิบ นี่ล่ะ สามหก ไม่ใช่ Move Tutor เออ ไม่ใช่ อ่า เออเฮ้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 อ มา เดี๋ยวเราจะไปเปิดละ จึ๊บ วาร์ปกลับแม่ง เปิด ขอนอน นอนแล้วเปิดตอนเช้า ทำตามทฤษฎี อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ตึ๊บมา เปิดอันไหนก่อนดี สามสองอันก่อนแล้วกัน เปิดตรงหน้าหอกเหมือนเดิม ตอนนี้อัพแรงหอกให้แล้วนะ <laughs> หอกแรงเพิ่มแล้ว แรงเป็น Legendary แล้ว หอกในตำนานนี่หว่า อ่า หัวแดงมาเลย อ่ะ ขอสักตัว อือหือ อ้าว ในสแลด เออ ทุบ เออ จึ๊บ โอ้ย มันท้าทุกตัวเลย <laughs> ตั้งแต่เปิดมาแม่งท้าสอง เปิดสองอันท้าสองอัน เอ้ย ตัวนี้ น่าสน น่าสน แต่เดี๋ยวก่อน อ่าฮะ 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 ไข่เหรอ ดับไข่ไหมนี่ ตัวนี้ ดับอันเดียว ทำไมร่างแรกมันดับหลายอันกว่าวะ อืม เช็คไม้แป๊บ แล้ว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  เฮ้ย เหมือนดังแปลกๆ บูทเหรอบูทสิบหรือเปล่าวะ อืมธรรมดาแหละ แต่ไม่รู้จะมีเสียงซูซูไหม อ่ะ อ่ะ โอ้ยเออ เออเอามาเปิดรัวๆมั่งเออ โอ้ย อะไรฮะสุแมงกี้ อืม อ่ะโอ้ย เออโอ้โห โอ้โห ไนท์สแลชเรียบร้อย โกลุโกลุเหมือนใหม่มันร้อนๆยังไงวะ หรือว่า อะไร อ่ะเปิดต่อ ตึ๊บตึ๊บมาน้ำหมอ เอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูมาล่างสองหมูมาล่างสองเอ้ย เอ้ยตายซะ ไหนวะไหนวะ หมูมาล่างเมกาไม่ใช่หรอกมันกลายร่างเฉยๆเอาไปลิกเรียบร้อยเลย <laughs> อืออืออือ จะจับสักหน่อยเถอะเอ้ย อ่ะโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะได้ได้ได้ เออ อีกสักที เออ มา โอกาสจับเท่าไหร่เอ่ย สองเท่าหรือเปล่าวะ ฝาครั้งที่เทิร์นที่สาม สี่สามสองสองเท่า อ่ะไม่ไม่ได้วะ อ๋อรู้แล้วตัวอะไรเราเอาตัวอะไรออก โถเอ้ยเราจิราชี่ออกจิราชี่แม่งมีท่า Thunder Wave ฮ่า ไม่ได้วะ อันตาบอล มาเข้ามา เท่าไหร่หนึ่งสอง สามหลุด อือ มาสิหนึ่ง สอง สาม หลุด อ่ะ มา หนึ่ง สอง สาม สี่อ่านั่นแหละมาโปเกมอนเจนหนึ่ง ก็ทำ ต่อต่อเหลือเก้าลูกเร็วอย่างวะ โอ้โหโอ้โหแม่งลดรัวๆไม่ได้เลยอะตำนาน อ่ะ โอ้นกเหล็กมามาอีกละ อือ โอ้ยไม่ตายว่ะ อือ มิวทูเวลแปดเอ็ด โอ้ drop อะไรมานี่ โอ้ drop เข้าตัวเฉยเลย จิ๊บ อ่ะมา เฮ้ยยายายาเราจับร่างอันนั้นไว้แล้ว ช่างมันเถอะร่างนี้ มัน drop อะไรวะ อ่ะไป จับออฟเฉยเลย ออฟมาจากไหนนี่ เออ เออ ออฟเอาไว้ใส่ในวิหารมา บวกร้อย เป็นยังไงบวกร้อย ลูกแรก ลูกแรกไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ยอ่า ฆ่าแม่ง ตัวนี้ไม่ต้องการ มา อีกรอบ อีกรอบ โอกาสได้ตำนานมีน้อย ประมาณ ถึงห้าสิบไหมไม่รู้ ไม่น่าถึงเนี่ย อ่ะ โอ้โห ต้องฆ่าทิ้ง แกคงว่าเวลอัพอีกแล้ว drop orb จริงว่ะ มัน drop orb จริงๆ ตัวนี้เราจับยังวะ อ่ะ ไฟเจม ก็ยังดี part หน้าใครสู้กับหอกแล้วกัน สู้ part เว้น part เดี๋ยวบอลจะเยอะเกิน <laughs> เดี๋ยวบอลจะล้นนะฮิว อันนี้มันเม็ดอะไรวะ อ๋อ เม็ดอันนั้นแน่เลย ไอ้ลูกที่มันเหมือนตับ อาหารไหนวะ ไม่มีวะ หมดแล้ว มันจะเหมือนตับ จึ๊บจึ๊บปึ๊บ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องเก็บไว้กล่องไหนวะ ออฟ ไม่ใช่ กล่องนี้นี่ เออ เผา เผา ทอง แล้วก็เหล็ก มีเตาเดียวอ่ะ เอ้ย อยู่ตรงนี้นี่หว่า ลืม โอ้ เผลอแปะอีก อ่ะ ตึ๊บ อืม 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้ ต้นแรกเราก็ยังไม่น่าจะโตเลย อ่ะ ไปดูหน่อยก็ได้ ต้นเหล็กเรา ไม่โตหรอก ดูจากลักษณะแล้ว มันเป็นไรวะ ทำไมมันไม่โต ไปลอง ลองในแมปอื่นอ่ะ ก็ไม่โตเหมือนกัน ต้องเอาแบบโบนมีวัวยัดยัดแบบปุ๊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 บ คอยดูดูนะ เดี๋ยวจะทำให้ดู แล้วขอเลย <laughs> ฮะ นี่ดูดูดู ไหนวะ อยู่นี่ โบนมิล ทิปยัดแบบโคตรรัว ปุ๊บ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  อ้าว อ้าว เฮ้ย ทำไมสองทีวะ อันนี้เฟล เฟล ขอใหม่ ขอใหม่ จึ๊บ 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 มา ต้นเหล็กอยู่ไหนวะ อยู่ไหนนอนี่ อ่า drop มาละ drop มาสองอัน อ่ะ จึ๊บ จึ๊บ ทุบ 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 จึ๊บ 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 อ่า อืม ดูนะ ดูนะ ปุ๊บ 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 เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันโตเร็วขึ้นวะ ทำไมไปลองแล้วมันต้องใส่แบบปุ๊บใส่เป็นสิบอันเนี่ยยังยังไม่โตอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันโตได้ไงวะ แปลกๆแล้วเอ๊ะแต่ช่างมันเถอะ มาขออะไรต้นนี้ สูงต้นสูง ล้มทั้งต้นไหม อ่าล้มทั้งต้นว่ะ โหต้นนี้ต้นใหญ่ว่ะได้ยี่สิบสี่อัน เออเนี่ยอยากได้อัน อัน crafting อ่ะครับที่ครับย้อนหลังอ่ะ โอ้โหได้เหล็กเยอะเลยนะเนี่ย ไม่ไม่ตรงไม่ตรง อ่ะตรงนี้ ปลูกไว้อย่างนี้แหละ ค่อยหา bone meal มาใส่ ตึ๊บปึ๊บ เรามีกระดูกอยู่หรือเปล่าว่าเหมือนจำได้คุ้นๆนะ กระดูกกระดูก หายไปแล้ว หายไปไหนวะกระดูก เออ อ่ะช่างมาเถอะครับได้แล้ว ปึ๊บ สองอัน แม่งน้อยไปไหนนี่ โคตรขี้งกเลย ในเวอร์ชั่นก่อนเวอร์ชันแรกๆเลยเอาเนี่ยครับปุ๊บก็ได้แล้ว ได้โคตรเยอะ อ่ะเก็บเก็บ โอ้เก็บกล่องนู้นดีกว่า เริ่มมั่วตัวหมดละ อืม ไข่หนึ่งลูกปึ๊ก ไม่ออก แต่ว่าแล้ว part นี้แม่งต้องไม่มีดวง lucky block แน่ๆแล้วก็ตำนานก็ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้มัน ได้ได้อีกอันหนึ่งว่ะ อ่ะ อันนี้อันเก่ารวมกับอันเก่า จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืมอืม เจ็บเจ็บ ตึบตึบ redstone กับ glowstone อยู่ไหนวะ หา glowstone ไม่เจอ ขอ redstone อีกหน่อยแล้วกัน แปดชิ้นไม่พออีก อันนี้ แปดชิ้นแปดชิ้นแปดชิ้นไหนวะนี่ อ่ะแถมให้แล้วกัน <laughs> อีกสักอัน มาตอนนี้ใกล้ใกล้ใกล้มืดแล้วเดี๋ยวรอมืดกัน ขี่มิวทูรอ รอมืดรอมืด อืม มืดแล้วรอไปนอนแล้วให้มันเช้า ไฟเยอร์สู้ได้ไหมนี่ อือ Heat Wave ได้ไหมวะ โหพอได้พอได้ ไม่ค่อยโดนเลยว่ะ Heat Wave เปลี่ยนอ่ะแกดอน อือหือ ทีเดียว ไฟ ตายซะ เอ้ยไม่โดนไฟ ตายซะเออ อะไรนี่ ไม่ drop rare candy ว่ะ มาใกล้มืดละ โห อืม อืมปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว อืมอืม ตัวโคตรใหญ่โคตรใหญ่ ต้องจัดการเมกาวาย จัดการเมกาวายซะจึ๊บ ปลาอะไรไปวะเลโคซ่า อือโดนดิวะ <laughs> ไม่โดนอ่ะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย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  แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วทำไมมันไม่โดน อ่ะไป เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยเราไม่เคยปาพลาดนะเฮ้ยมัน จุดมันอยู่ตรงนี้อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราต้องขี่มัน จึ๊บ ต้องเหยียบมัน อ่านี่นี่นี่ เดิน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  จึ๊บได้ยังไม่ได้เออขี่มันตอนนี้เราไม่ได้กดบินแล้วนะเลยเราเหยียบมันไว้อ่า Night Slash เรียบร้อย เราดีแหละเรียบร้อย Hydro Pump เรียบร้อยเลย อ่าเลโคซ่า เอาเล่ง เปี้ยง อือหือ เออสองทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายเออ มาได้เวลานอนละขอนอน นอนเลยไม่ต้องฮิวพอนอนปุ๊บมันก็ฮิวให้ อ่า วันนี้ วันที่สิบสาม คลิปลงวันที่เท่าไหร่วะ คลิปลงวันที่เท่าไหร่วะจะไม่ได้ อีกนานอะกว่าจะลง เกือบสามอาทิตย์ อืม อืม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  ปึ๊บ เออ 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 เออเฮ้ย อ่ะจริงดิ Hydro Pump เราจับแล้วไม่เอาทิ้งไป มา หอกหอกเปิดให้หน่อยดิ หอกเปิดให้หน่อยปุ่มมันอยู่ตรงนี้เราต้องกดตรงปุ่มมัน โอ้หอกบังอีกวะ อ่ะกดตรงปุ่มจื๊บไปได้วะ อ่ะ ตรงนี้ละเออ ตัวอะไรวะ เฮ้ย ไอ้ยา นึกว่าเมกาเอาตายเลย <laughs> นึกว่าเมกาวะ part นี้กี่นาทีแล้ววะเนี่ย สิบหรือเปล่าขอนับแป๊บ ห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้ยเดี๋ยวนับใหม่ก่อน <laughs> วันนี้งง อ่าห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้ยสิบห้านาทีละ อ่า part นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะ ปุ่ม sub อยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม อ่าอยู่ตรงไอ้นั่นเลยเมกา ลิซาดอนวาย อ่าแทลิซาดอนเปล่าวะน่าจะเอ้ยลิซาดอนอ่าถูกแล้ว สับสนลิซาดอนกับกาดอนอ่าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเย่